ปู่ทำอะไรเนี่ย นอนเอกเขนกอะไรบ้านปู่เนี่ย <laughs> นอนเล่นอะไรบ้านปู่เนี่ย
กินหมอน
เล่นหมอนไหนดูพุงดิ โอ้โหไม่พุงใหญ่อย่างงี้
ลูกบอล
กินอะไรมา
ลูกบอล
ฮะ
กินลูกบอล
กินลูกบอลมา ตัวแสบเลยเนี่ยกินแล้วก็นอนนอนนอนแล้วก็กินแล้วก็นอน กินแล้วก็นอนอย่างเดียวเลย พามาดูไอ้ตัวแสบ ปิดเทอมโควิด เปิดเทอมก็เกอยากจะเกโรงเรียน แล้วโควิดก็หยุดยาวเลยสบายเลยกินพุงออกเลยเนี่ยพุงใหญ่เลยเนี่ย พุงใหญ่เลยกินอย่างเดียวกินแล้วก็นอน
กินแล้วก็นอน ดีสบาย เย็นสบาย นอนกินแล้วก็นอนเย็นสบาย กินแล้วก็
โดนอะไรกัดมาเนี่ย
ยุงกัด
พุงกัด กินแล้วก็นอนสบายไหม
สบาย
แล้วอยากเปิดเทอมไหม
ไม่
อ้าวทำไมอ่ะ
อยากอยู่บ้านสบายสบาย
ชื่อตัวเองเขียนได้ยังครูบอกให้หัดเขียนชื่อให้ได้นะ
ไม่อยากหรอก
ไอ้เขียนก็ อุ้ยแล้วเวลาอูหลงทางไป ตำรวจก็ถามชื่ออะไรจะมาส่งกลับบ้านหนูจะเขียนให้ถูกได้ไงอ่ะ หรือเปล่า ทำ